เพลงคลาสสิกเพลงคลาสสิก Modern Dog Modern Dog ว่าซ่าน เฮ้ยแต่ว่าคีย์มัน เอ้ยไม่ใช่คีย์ คอร์ดมันดูง่ายอยู่เด้อ ก็แน่นอนอยู่แล้วครับ ไม่มี intro เล่น intro ไม่เป็น ก่อนท้องฟ้าจะสดใส อา ก่อนความอบอุ่นของไอ แดด ก่อนดอกไม้ จะผลิ บาน ก่อนความฝัน อันแสนหวานในใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเข้ามาทำให้ดวงตาฉันเห็นความสดใส ข้างกายไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเมตตาเป็นพลังให้ฉันสู้ต่อไป บนโลกที่เราได้ อะไรอะคอร์ดอะไรอะ ฟ้าร้องแล้วครับ